คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมการเปลี่ยนผ้ากิสวะห์หรือผ้าคลุมอาคารกะบะห์สีดำผืนใหญ่ มีการเปลี่ยนผ้าใหม่แล้วในวันปีใหม่อิสลาม รถบรรทุกผ้ากิสวะห์เดินทางมาถึงมัสยิดศักดิ์สิทธิ์อัลฮารอมณนครมักกะห์ เจ้าหน้าที่มัสยิดได้ลำเลียงใส่รถเข็นขนาดใหญ่ เคลื่อนเข้าไปที่อาคารกะบะห์ใจกลางมัสยิดอัลฮารอม ท่ามกลางผู้แสวงบุญที่เดินทางมาเยือนไม่เคยว่างเว้นแม้แต่นาทีเดียว แม้จะเป็นช่วงเวลากลางคืนก็ตาม เจ้าหน้าที่ยืนตั้งแถวรักษาความเรียบร้อย ขณะที่เจ้าหน้าที่อีกกลุ่มขึ้นไปบนอาคารกะบะห์ทำการถอดสลักผ้าผืนเก่าออก และใส่ผ้าผืนใหม่แทน จะเห็นได้ว่าคนสามารถขึ้นไปเหยียบบนอาคารกะบะห์ได้ เพราะกะบะห์ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร และมุสลิมไม่ได้สักการะอาคารกะบะห์หรือหินดำ แต่มุสลิมสักการะเอกองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียว กะบะห์เป็นเพียงชุมทิศให้มุสลิมทั่วโลกละหมาดหันมาทางทิศนี้ จะเห็นได้ว่ามุสลิมจะไม่มีพิธีกรรมการจุดธูปเทียนใดๆ ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า วันที่หนึ่งมุฮัรรอมฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตรงกับวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันปีใหม่ตามปฏิทินอิสลาม เป็นวันที่มีการเปลี่ยนผ้ากิสวะห์ เป็นธรรมเนียมที่มีปฏิบัติกันมาตั้งแต่ก่อนยุคท่านนบีมูฮัมมัด เริ่มตั้งแต่ชาวอาหรับเผ่ายุรฮุมโบราณ กระทรวงกิจการฮัจญ์และอุมเราะห์ซาอุดีอาระเบียเผยว่าผ้ากิสวะห์นั้นทำมาจากผ้าไหมธรรมชาติ ถักทอด้วยมือใช้ด้ายเงินและทองคำบริสุทธิ์ ปักโองการจากคัมภีร์อัลกุรอาน โดยใช้พนักงานมากถึง สองร้อยสี่สิบ คน ใช้ทองคำบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และเงิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม มีน้ำหนักรวมกว่า หนึ่ง ตัน มีมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านริยาล หรือประมาณ สองร้อย ล้านบาท เราอาจจะเคยเห็นผ้าคลุมอาคารกะบะห์สีดำใช่ไหมครับ แต่รู้หรือไม่ว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยใช้ผ้าลายตารางสีขาวจากเยเมนคลุมอาคารกะบะห์ด้วย และบรรดาคอลิฟะห์อัรรอชิดีนทั้งสี่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักร อุมัร อุสมาน และอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮู ได้ใช้ผ้าสีขาวคลุมอาคารกะบะห์ด้วยเช่นกัน ผู้ปกครองคอลิฟะห์รัฐอิสลาม เช่นราชวงศ์อุมัยยะห์แห่งซีเรีย ราชวงศ์รัฐอิสลามอื่นๆ ในแต่ละยุค มีธรรมเนียมการประดับผ้ากิสวะห์ด้วยสีที่แตกต่างกันครับ เช่นสีขาว สีเขียว สีแดง สีเหลือง และมีการใช้สีดำเป็นสีสุดท้ายครับ โดยคอลิฟะห์นาซิร นิดิลละห์ ราชวงศ์อับบาซียะห์แห่งอิรัก เป็นผู้เปลี่ยนผ้ากิสวะห์มาเป็นสีดำ ต่อมาในยุคจักรวรรดิออตโตมัน ซึ่งปกครองมัสยิดศักดิ์สิทธิ์ในเวลาต่อมา ได้ใช้ผ้ากิสวะห์สีดำตามธรรมเนียมของอับบาซียะห์เรื่อยมา จนถึงยุคราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียในปัจจุบันครับ ก่อนราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียจะก่อตั้งขึ้น ผ้ากิสวะห์นั้นผลิตมาจากอียิปต์มาโดยตลอด กระทั่งราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียได้ปกครองสองมัสยิดศักดิ์สิทธิ์ กษัตริย์อับดุลอาซิซบินซาอูดทรงมีพระราชดำริให้สร้างโรงงานผลิตผ้ากิสวะห์ขึ้นในซาอุดิอาระเบียในปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก มีการทอผ้าออกมาอย่างปราณีตและสวยงามจนปัจจุบัน สำหรับผ้ากิสวะห์ผืนเก่าของทุกปีจะถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ และบางส่วนจะมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้แทนกิจการฮัจญ์ของแต่ละประเทศ และแขกของกษัตริย์ เพื่อเป็นของขวัญจากผู้ปกครองสองมัสยิด และยืนยันว่าไม่มีการนำผ้ามาตัดแบ่งขายตามตลาด ถ้าหากว่าใครพบเจอมีคนแอบอ้างไปขาย เหล่านั้นล้วนเป็นของปลอมทั้งสิ้น